I wanna taste the pain, I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head, I need a blank space. 'Cause everything is a threat, but I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame, she look better in
สวัสดีครับผมก้องทรงเอครับผม
นี่
วันนี้เราก็จะมานี่เลยนะ เมนูแบบจี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าดเด็ดๆหน่อยนะตำหอยแครงนี่
นี่
จะใส่ให้หมดเลยเนี่ย
จีจ้าเลยอะ
เอาแบบจี๊ดจ๊าดไปเลยแค่นี้กูก็วิ่งแล้ว ไม่ต้องถึงก็100 เม็ดหรอก100 เม็ดแม่งแดกไม่ได้หรอกเชื่อเลย
ครับ
เอาแค่พอกินได้นี่ก็มี
ถั่วฝักยาว
มีพริกมะเขือเทศมะเขือผักชีใบเลื่อย หรือผักชีฝรั่งอะไรเงี้ยอันนี้ก็เอาผักไว้แก้ม นี่ก็เป็นกระเทียมแล้วก็พริกแห้งน้ำตาลปรี๊บนี่ก็ ใช้ปลาร้าไหมนะครับ
ไม่รู้
กันเนี่ยพี่จะใช้ปลาร้าไหม
ผมจะไปรู้พี่อะไม่รู้
ก็พี่ก็บอกมึงอยู่เนี่ยพี่ใช้ปลาร้าไหม
พี่มาถามผมทำไมเราพี่จะใช้พี่ก็ใช้ดิ
ก็ใช้ปลาร้าไหม
ไม่รู้
มึงงงอะไรของมึง
พี่คนทำพี่ก็ถามตัวเองดิ
ซื้อปลาร้าไหม
เอาก็ซื้อมาแล้วนี่ไง
ก็ใช่ไงก็ซื้อปลาร้าไหม
แล้ว
ก็จะใช้ปลาร้าไหม
เอาซื้อมาแล้วไม่ใช้หรือไงเรา
โอ้ยตัวไอ้เหี้ยกูใช้ปลาร้าไหม
ไม่รู้
ใส่ปลาร้าไหมไง
ใส่อ่ะใส่
ก็บอกว่าจะใส่ปลาร้าไหม
ก็ได้ เอาถามอีกแล้วเอาใส่ก็ใส่ดีแล้วแต่พี่
กูไม่ได้ถามมึงกูบอกกูใส่ปลาร้าไหมมึงงงอะไรเนี่ย
พี่ยังงงอะไร
ไม่พี่ลมพรเนี่ยไหม
อ๋อ
เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง
ปลาร้าไหม
อ๋อยี่ห้อ อ๋อโธ
โอ้ยตัวไอ้มึง เขย่ากูปะเนี่ยไอ้สัสก็ปลาร้าไหม
<laughs> พี่เขย่าผม ก็ไม่บอกเออปลาร้าไหมพี่ลมพร
ก็ปลาร้าไหมก็พูดง่ายๆแกปลาร้าไหมโอ้โหพี่ไม้เขาก็รู้จักกัน
อ๋อ อ๋อ
ก็ใส่ปลาร้าไหม
ตกลงใส่ใช่ไหม
ก็เอาอีกแล้ว
<laughs>
ก็จะไม่จะใส่ปลาร้าไหม
เออใส่
โอ้ยล้างหอย
<laughs> ล้างไหม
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 ล้างสิ
อ๋อ
ต้องล้างหอยไม่ล้างเหม็น
คลิปนี้ประมาณชั่วโมงนะครับ
ทำเหรอ
ขัดหอยแบบ ASMR
ดีนะกูซื้อมาแค่โลเดียว
2 โลนี่ได้ถ่ายเกือบทุ่ม จะหงายไหมเนี่ย
ว่าตัว ไอ้เหี้ยเดี๋ยวไม่มีคนถ่าย
เดี๋ยวติดตามต่อ EP หน้าครับ EP นี้ต้องขัด
ไอสัตว์ยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย เย็นอย่าเพิ่งตกนะไอ้เหี้ย
ทำไม
รับเมียก่อน
ว้ายรักเมีย
ไม่ไปเหรอ
ไปดิ โซดาไฟไหมทีเดียวเลยรู้เรื่อง
มันจะกินได้ไหม นี่ยาเป็ดแม่กัด
เข้าได้นะครับเป็ดโป
นี่ให้เพื่อนดูนี่แบตยังไม่ขัด เดี๋ยวจะขัดให้ดู
จะขัดให้ดูทำไมไม่หยิบอันที่ขัดให้ดูเลย <laughs> นี่โอ้เทียบกันเลยนี่ คนละสีเลยเพื่อน
ๆนี่
บิวตี้บ็อก การเอามือมาวาง
วันไม่ทำอะไรนะ
แบตหมดปะเนี่ยไอ้ตัว ปล่อยแบบนี้เลยได้เหรอไม่ต้องกอเลยวะ
โอ้โหเป็นชั่วโมง
เอาไอ้เหี้ยเผื่อคนก็ชอบดู
ใครเขาจะว่างมานั่งดูคนขัดหอยเป็นชั่วโมงพักคนดูเป็นล้านนะนั่งดูขัดหอย
กูซื้อแต่หอยมาขัดแม่งทุกวัน
อ๋อเดี๋ยวพอต้มเสร็จแล้วก็ทิ้งเปลือกครับเราจะตัว
ก็ไม่ได้แดก
เรียบร้อยทำงาน
เป็นไรอ่ะ ไปเตะบอลมา โอ้ยหัวใจผมดอกฮะ
ต้องไปซ้ำ เดี๋ยวเราต้มน้ำให้มันเดือดก่อนนะ
ครับ
เอาหอยแครงลงไปเรียก
หอยแครง
หอยแครงลงไปเลือก สัก10 20 30 40
10 20 30 40ช่วยคนจน
ช่วยคนรวยช่วยผมด้วยผมติดในลิฟต์
โอ้ย เอากี่วิแล้วเฮ้ย เอาดูในกล้องก็ได้เอา
ขาก็ยังขยับไม่ไป
30 วิแล้วนี่เอาแต่นี่เลย ครับเราก็ลวกครับพี่นะครับ พอดีอะ
นี่
ต่อไปทำอะไร
ก็แกะหอยนี่นะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่ม ตำกันเลยแล้วกัน
ครับ
อันนี้ผมก็ใช้ก็เป็นกระเทียมจีนแล้วกันนะ ใส่ไปแล้วนี่ก็พอแล้วแต่ส่วนมากตำต้มนี่ เขาใช้กระเทียมไทยนะ
ครับ
แต่ของ
เล็กๆอ่ะ
ของเราไม่มี แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้เหมือนกัน นี่พริก ชอบเผ็ดไหมตัว
แล้วแต่เชฟเลย
ผมพูดเองนะตัวนะ พอป่ะ
ใส่แม่งหมดเลยเอาดูดิจะเผ็ดขนาดไหนวะ
เอามา ต้องกินให้หมดนะ โอเคไหม
เออ
ถ้าใครเลิกกินก่อน
อะไรดีวะ
เดี๋ยวค่อยไปคิด นั่งกินแบบว่าโซ้ยคู่กันไปเลย
เออ
ดูดิใครจะแข็งกว่ากัน
หำเหรอ กี่เม็ดวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
เกือบ100อะดูทรงแล้ว
น่าจะ100 เม็ด เนี่ยดูเลยว่ากี่เม็ดอ่ะ โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยกู บัม
โอ้โหเรียบร้อย เลิกถ่ายไหม
โอ้ย ตักออกไหมตักออกได้นะเว้ย
เออ cutting เอาเดี๋ยวผมคัดออก
ไอ้เผ็ดที่สุดในโลกเราก็ปลูกไม่ติดสักทีนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเอาให้ดูสักหน่อยวะ
เออใครบอกไม่ขึ้นโธ่นี่โธ่ อะไรเนี่ย
ย่าไอ้เหี้ย กูก็นึกว่าพริก
แต่อันเนี้ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า
เฮ้ยเผื่อใช่เว้ย
อันนี้ไม่รู้ใช่พริกหรือเปล่านะ ตอนแรกอันนั้นก็
ไหนดูดิ
มาแบบนี้แหละ
ไหนเพื่อนๆใครเคยปลูก Carolina Reaper นะอันนี้ใช่เปล่า
ต้องรอลุ้นเอาอีกหน่อยมา
เออ ได้ยัง
ได้เลย ละเอียดขนาดนี้ไอ้ตัว จะเอากว่านี้ละเอียดกว่านี้ก็คงต้องไปปั่นแล้วล่ะ
ทำไมถึงไม่ใช้มีดทำไมต้องเอามือบิด
ขี้เกียจ โอ้โห ตัวกูหายไปไหนวะ
ลองนะลองหลายๆยี่ห้อ
แนะนำนี่เลย
นี่ กี่ช้อนเนี่ย
น่าจะต้องหมด
ผงวิเศษ
พิเศษ อย่าไปใส่หลาย น้ำปลา พอก่อน
อันปรี๊บ
มะเขือ เผื่อแบบว่า มันจะช่วยแก้เผ็ดนะ
ครับ
ใส่ไปเลย
เป็นไงอร่อย
เผ็ด
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
ลืมใส่มะเขือเทศนะ ไหวไหมเนี่ย พี่กินคนเดียวไหม มีอีกปะมะเขือเทศอ่ะ
หมดแล้ว
เฮ้ยสี แค่จิบจิบนั่นน่ะ นิดเดียว
เอาชิม
วะ มีแต่เม็ดพริก
เออชิมดู เอายัง
เรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย
โอเค จัดเสิร์ฟครับ
จัดเสิร์ฟครับ รับรองว่าซิ่ง
เฮ้ย วิ่งแน่
มาตั้งกล้องเลย
คนละครับคนละตัวเลยแบบ battle
ตัวต่อตัวเลย
เออ
ได้อยู่
มาตัวที่สอง อร่อยนะ ตัวที่สาม สี่
เดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจ้านะ
อร่อยพอดีเป๊ะเลยตัวที่ห้า เมื่อกี้เราทำมีประมาณกี่ตัวปะ
เยอะอยู่
อร่อยเพื่อนๆ ฟินมาก ไอติม
ไอติมมาพอดี
เลย
เอาถ้วยหนึ่ง
ใครชนะได้กินไอติมปะ
สั่งเลยถ้วยหนึ่งไอติมมะพร้าวอ่ะ1 2 3 4 5 6
2 4 6เท่ากัน
ไป นี่เรามีรางวัลเป็นไอติมนะครับ หรือว่าไม่ต้องอันนี้ไหมมานับเปลือก ใครเยอะสุดชนะ ครับเท่าไหร่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะกินไปเลยเดี๋ยวมานับเปลือก
แสบปาก
เออ เป็นไร มาอ้วอ้วอ้ว ไปแล้ว
โอ้
ฮัลโหล
ไม่ไหวแล้วว่ะ
ฮะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวละ นะครับผม
นับตัวดูก่อนไหมไอ้ตัวไอ้
ฮะ โอ้โด เอาพี่นับของพี่เท่าไหร่
20
1 2 3 4 5เวอร์12 13 14 15 16
โอ้ย16ตัว
ของพี่เท่าไหร่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15
เฮ้ย
15
เฮ้ย
15
เฮ้ย
ตัวเดียวเอง โอ้ยดีจ้วงตัวสุดท้ายอย่างนี้เพื่อนครับ ด้วยความบังเอิญรถไอติมผ่านมาพอดี เดี๋ยวโคตรเยี่ยม มะพร้าว
โอ้ยไหนมาลองกินดิ
เฮ้ยผมชนะ นี่ข้าวเหนียวก็มี พูดถึงคลิปหน่อย
พูดเลย พูดเลย
นะ
ปิดเลย
ครับก็วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมอร่อยมากพี่ก้องทำแต่ไม่ต้องใส่พริกเยอะขนาดนี้นะครับเป็น
แพงหน่อยครับ
เฮ้ยยำปลาเจ็ด
ประจำ
เฮ้ยยำคนเพชร
คนทำ
เฮ้ยลากันไปก่อนนะครับเพื่อนวันนี้ก็
เดี๋ยวจะไปนะ
เฮ้ยจะไปกินน้ำ
โอ้โหแต่ไม่แนะนำเพื่อนๆนะ
ครับ
แต่ถ้าใครชอบก็ได้นะมันก็
อร่อย
จากอาการที่แบบว่าสลืมสลือแบบว่าแห้งๆหรือว่าอะไรเงี้ย
ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ คอยติดตามสนับสนุนนะครับกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเวลาคลิปมามันจะได้แจ้งเตือน
กดกระดิ่งตีละครั้งเม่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 งแล้วก็อย่าลืมปลูกตะไคร้แฮ่ สับตะไคร้แฮ่ถอนตะไคร้แฮ่
อะไรต้องพูดอะไรวะของจริงอะตับตะไคร้
แฮ่
ถูกแล้ว
ถูกแล้วนะครับก็ฝากซับตะไคร้กดกระดิ่งตีละครั้งเม่งมังเม่งมังบีบแต่ตัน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 
เมื่อไหร่จะจบเนี่ยออกไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีครับคลิปหน้าทำอะไรติดตาม โอ้โหมึงกินหมดเลยจริงๆเหรอโอ้ไอ้ใจหมาไอ้ใจหมา โอ้ยเนี่ยเอาแค่พอแบบในคลิปก็พอแล้วโอ้มึงแม่งใจหมาหมาแล้วไอติมก็ไปแล้ว ป่วยตัว โอ้ยเหี้ย